สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับความหมายของเรื่องจำนวนจริง เราจะทำแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่การทำแบบฝึกหัด สิบห้า ข้อนะครับ เรามาดูนี่คร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแผนผังของจำนวนจริง ซึ่งประกอบไปด้วยตรรกยะแล้วก็จำนวนอตรรกยะ จำนวนที่อยู่นอกจำนวนจริงก็คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีใน ในเรื่องนี้นะครับ เรามีเฉพาะจำนวนจริงแบ่งเป็นตรรกยะกับอตรรกยะนะครับ เดี๋ยวอตรรกยะจะอธิบายในภายหลังนะครับ ส่วนตรรกยะเราแบ่งเป็นคร่าวๆว่ามันมีเขียนเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มได้ ที่มันไม่ใช่จำนวนเต็มกับที่ใช่จำนวนเต็ม ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มก็คือหมายถึงว่า มันอยู่ในรูปเศษส่วน อยู่ในรูปทศนิยมอะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนจำนวนเต็มก็แบ่งเป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มบวก หรือจำนวนนับนะครับ จำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะครับ หน้าต่อไปเราก็จะอธิบายถึง ตรรกยะนะครับ กับอตรรกยะ อตรรกยะนั้นหมายถึงจำนวนที่ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของจำนวนเต็มได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ราก รากที่สอง รากที่สาม รากที่ห้า รากที่ถอดไม่ได้ เอ่อ ติดลบราก ค่าติดลบรากที่สอง ค่าติดลบรากที่สาม ค่าติดลบรากที่ห้า และก็ค่าอื่นๆนะครับ หรือค่าพายที่ เป็นทศนิยมแบบ ไม่ซ้ำนะครับ ไม่รู้จบ แล้วก็มันไม่ซ้ำกัน มันไม่วนเป็นลูปนะครับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง มันไม่ซ้ำ ไม่ ไม่มีแพทเทิร์น ไม่มีรูปแบบนะครับ ส่วนจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่เขียนเป็นในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม ได้ หรือเป็นทศนิยมซ้ำก็ได้ หรือเป็นจำนวนเต็มก็ได้ ความแตกต่างของอตรรกยะกับตรรกยะก็มีเท่านี้นะครับ เราเริ่มเข้าสู่การทำโจทย์กันได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็น เลขของมัธยมสี่นะครับ เป็นเรื่องจำนวนนับ จำนวนบวก จำนวนเต็มลบ จำนวนตรรกยะ จำนวนอตรรกยะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็น เรื่องจำนวนจริงนะครับ เรามาพิจารณาก่อนนะครับ ในแบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ส่วนสอง เมื่อหารออกมาแล้วนะครับ ยี่สิบแปด หารด้วยสอง ก็คือ สิบสี่ นะครับ คือ สิบสี่ สิบสี่ นี่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ แล้วมันก็คือจำนวนตรรกยะนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสองต่อมานะครับ ยี่สิ ห้า หารด้วย ลบห้านะครับ ลบยี่สิบห้าหารด้วยลบห้าลบลบหารลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับมันก็คือบวกหนึ่งดังนั้นมันก็เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วมันก็เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ส่วนพายหารด้วยห้านะครับ พายนี่ก็คือทศนิยม ไม่รู้จบ แบบไหนครับแบบซ้ำหรือไม่ซ้ำครับคำตอบก็คือ พายเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำนะครับตัวเลขไม่ซ้ำไม่เป็นรูปแบบเดิมๆนะครับไม่สิ้นสุดดังนั้นมันหารด้วยห้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คง ยังจะเป็น ได้รับผลก็คือเป็นทศนิยมแบบไม่ซ้ำเช่นกันนะครับดังนั้นมันก็ต้องเป็นจำนวนอัตตกยะเพราะจำนวนอัตตกยะนั้นก็คือทศนิยมแบบไม่ซ้ำนะครับ ทศนิยมคุณครูเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับแบบไม่ซ้ำนะครับ แล้วก็ไม่รู้จบนะครับ ไม่รู้จบโอเคทีนี้ในข้อสี่น่าสนใจนะครับ เอ่อรากที่สามของลบหกสิบสี่ลบหกสิบสี่เนี่ย รากที่สามของลบหกสิบสี่ ราก รากที่สองรากที่สามรากที่สี่รากที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าตัวเลขเป็นจำนวนติดลบนะครับเป็นจำนวนเต็มลบมันไม่นิยามอยู่ในจำนวนจริงนะครับมันไม่เป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่ เป็นนะครับจำนวนจริงนะครับ มันเป็นจำนวนอะไรครับนักเรียนทราบไหมเอ่ยนะครับ มันเป็นจำนวน เชิงซ้อนนะครับมันเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งเราจะเรียนจำนวนเชิงซ้อนในระดับมัธยมที่ห้า หรือมัธยมที่หกนะครับประมาณนั้นนะครับ ในข้อที่ห้านะครับศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์นี่ ไม่มีนิยามนะครับดังนั้น มันไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่จำนวนจริง นะครับมันไม่อยู่ในพิกัดในเรื่องของจำนวนจริงแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราก็มาต่อกันในข้อหกถึงข้อสิบเลยนะครับในข้อหกนะครับหนึ่งลบรูทเจ็ดนะครับ ลบรูทเจ็ดเนี่ย ตรงรูทเจ็ดหรือรากที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นจำนวนอัตตกยะนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดนักเรียนไม่ทราบนักเรียนลองกดเครื่องเลขดูก็ได้นะครับ มันก็คือเป็นเลขที่มีลักษณะ เป็นทศนิยมที่แบบไม่รู้จบแล้วก็ไม่ซ้ำหนึ่งลบด้วย ทศนิยมแบบไม่รู้จบแล้วก็ไม่ซ้ำมันย่อมได้ ผลลัพธ์ออกมาก็คือเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำดังนั้นข้อนี้จะต้องเป็นจำนวนอัตตกยะนะครับ ส่วนข้อถัดมานะครับ ในข้อถัดมา ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับพายนะครับ ดังนั้น พายมันก็คือทศนิยมแบบไม่ซ้ำแล้วก็ไม่รู้จบ ดังนั้นก็เป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ ส่วนข้อ แปด นะครับ คุณครูขอทำให้ดูนะครับ รูทสี่ ของเก้าหรือรากที่สี่ของเก้า ก็มีความหมายเท่ากับนะครับ คุณครูเขียนเท่ากับตรงนี้เลยนะครับ เท่ากับเก้านะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ทั้งหมด คูณด้วยสองซึ่งมันก็จะเท่ากับนะครับเก้าเศษสองส่วนสี่นะครับเก้ายกกำลังสองส่วนสี่ซึ่งจะเท่ากับเก้ายกกำลังหนึ่งส่วนสองซึ่งจะเท่ากับ รากที่สองของเก้านะครับรากที่สองของเก้าก็จะเท่ากับ รากที่ สามคูณสามนะครับรากที่สามคูณสามก็จะเท่ากับสามดังนั้นคำตอบในข้อนี้ มันจึงเป็นอะไรครับมันจึงเป็นจำนวน มันเป็นจำนวนเต็มนะครับมันก็เป็นจำนวนตรรกยะนะครับแล้วก็เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ในช่องนี้นะครับจำนวนเต็มบวก แล้วก็ สามารถเป็นจำนวนเต็มนับได้ด้วยนะครับจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะครับ ส่วนในข้อต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นโอเค คุณครูก็ติ๊กหมดแล้วนะครับเป็น อันนี้นะครับอันนี้ แล้วก็จำนวนนับ ข้อต่อมา สองจุดเก้าห้าสี่ ถ้าเกิดเราแจกแจงมาก็คือสองบวกกับ ศูนย์จุดห้าสี่ สอง เป็นจำนวนตรรกยะไหมใช่ ศูนย์จุดห้าสี่ มันเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมมันก็เขียนได้ก็คือเขียนเป็นห้าสิบสี่ส่วนร้อยก็ได้นะครับมันก็เป็นจำนวนตรรกยะนะครับเพราะว่ามันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ทั้งนั้นดังนั้นทั้งสองอันนี้ก็จะเป็น เมื่อรวมกัน สองจุดห้าสี่ ย่อมเป็นจำนวนตรรกยะนะครับแล้วก็ เป็นจำนวนบวกนะครับคุณครูก็ติ๊กอันนี้เข้าไปเป็นจำนวน บวกนะครับ คุณครูลบตรงนี้ออกนิดหนึ่ง โอเค ก็เป็นจำนวนบวกนะครับ ส่วนข้อสิบนะครับ ข้อสิบนะครับ square root สองนะครับ square root สองคืออะไร square root สองก็คือ
ก็คือ ทศนิยมแบบไม่ซ้ำนะครับ ดังนั้นมันจะต้องเป็นจำนวนอตรรกยะ เท่านั้นนะครับ
เราก็มาถึงข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบห้า นะครับ ในข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบห้า นี้นะครับ เราก็ ลบเก้าบวกหนึ่งลบเก้าบวกหนึ่งลบ square root เก้า บวกหนึ่งนะครับ square root เก้าคืออะไรครับถอด root ออกมามันก็เหลือลบลบสามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับดังนั้นตัวนี้เมื่อบวกลบกันแล้วมันก็จะเท่ากับ ลบสองนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับแล้วก็จะเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ส่วน square root สิบหกก็คือถอด root ออกมาแล้วก็เหลือสี่นะครับใครที่ไม่คล่องเรื่องพวกนี้ให้กลับไปดูที่ ระดับชั้นม สาม นะครับ แล้วก็ลบด้วยห้านะครับ ลบด้วยห้า มันก็เหลือลบหนึ่ง ดังนั้นมันก็เป็นจำนวนเต็มลบ แล้วก็เป็นจำนวนตรรกยะเช่นกันนะครับ ส่วน square root แปด square root แปด มาจากอะไรครับ มาจากสองคูณสองคูณสองนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย root สองนะครับ ทีนี้มันก็คือสอง root สองนะครับ ส่วนด้วย root สองนะครับ เชงเชงตัดไปเหลือสองนะครับ สองนี่ก็เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ แล้วก็ สองนี่ก็ยังเป็นจำนวน ตรรกยะนะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับ อันนี้ตามทฤษฎีแล้ว สองจุดสามห้าสามห้าสามห้า อันนี้เป็นทศนิยมแบบซ้ำนะครับ ดังนั้นมันก็เป็นจำนวนตรรกยะ ส่วน root ห้านะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไม่แม่นก็อาจจะ ต้องพอจะที่จะรู้ว่ามันเป็นทศนิยมแบบไหนนะครับ เรื่องเอ่อ root พื้นฐานนะครับ root สอง root สาม root ห้า root ห้านี่สรุปนะครับ มันเป็นทศนิยมแบบ ไม่ซ้ำแล้วก็ไม่รู้จบนะครับ ดังนั้นมันก็เป็นจำนวนอตรรกยะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พื้นฐานนะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.